มาครับน้องๆ ตอนนี้น้ำในร่องสวนเต็มแล้ว มาลองช้อนปลากัดกันดูดีกว่า ดูซิว่าจะได้ตัวไหม จะมาหรือเปล่า เผื่อจะมีปลากัดเอาไว้แจกน้องๆ ไปครับไปช้อนกันเลย นี่เลยครับน้องๆ เอาริมๆชายๆแบบนี้ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าปลากัดนะครับ โดยสัญชาตญาณมันจะหนีปลาใหญ่เข้ามาซุกซ่อน อยู่ตามใบไม้ ตามป่าริมๆ รอบบ่อแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตักแรกช้อนกันก่อนเลย มา นี่มาดูใกล้ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเอานี่ตรงใบไม้นะ ดูนะ เห็นไหมปึ๊บเข้าให้ นี่อย่างนี้ <laughs> ตักแรกไม่มีตัว อ่ะอย่างนี้ ตักสอง นี่ไง โอ้โห นี่นี่นี่ ได้แล้ว โอ้โห นี่ นี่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  โอ้โห ดูดิ อือหือ เป็นไง อันนี้ตัวเมีย ตัวเมีย โหยดู ดูสี เห็นไหมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหม โหยดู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  เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ทัน
อันนี้เป็นตัวเมียนะ นี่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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นี่ตัวเมียนะ โอ้โห เป็นไง ตักสองตักแรกก็หมาแล้วนะปะเดี๋ยวเอาใส่นี้ไว้ก่อน เอาใส่นี้ไว้ก่อน นี่ตัวเมียนะอ้วนๆเลยอ้วนๆเลย โอ้ย เอ้าลวงลวงลวง นี่ดูอ้วนๆเลย หืมเนี่ยมาดูใกล้ อืมนี่ นี่เป็นไง ตัวเมียนะ อันนี้เป็นแก้มอุ้ยอันนี้เป็นแก้มแดงนะ แก้มแดงนะอ้วนๆเลยดูดิ โอ้ยเดี๋ยวน้ำก่อน นี่ โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคน อ่ะปล่อยไปก่อนมาตักสองตักสามดีกว่า เอานี่นี่เอาท้ายป่านี่เอาท้ายนี่ นี่เอาท้ายนี่ นี่ท้ายนี่ท้ายนี่ หนึ่งสองครับ โอ้ได้ได้เหรอนี่ลูกมัน อันนี้ลูกมันนี่นี่ลูกมัน กัดนะไม่ใช่กิมนะดูตัวก็รู้แล้วนะครับกัดนะไม่ใช่กิมนะไม่ต้องเถียงกันนะอันนี้มันปลากัดนะแต่มันเป็นตัวเล็กลูกมันนะสีมันยังไม่ออกปลากัดป่านะไม่ต้องเถียงกัน ไม่เชื่อเซียนปลากัดจะเชื่อใคร